อย่าปล่อยให้เงินนอนนิ่งให้เงินทำงานแทนเรา แนวทางลงทุนแบบเข้าใจง่ายสำหรับคนอยากเห็นเงินงอกเงย ลองนึกภาพว่าคุณทำงานหนักทั้งเดือนเพื่อเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ แต่ธนาคารให้ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหมายความว่า ถ้ามีเงิน หนึ่งแสน บาทจะได้ดอกเบี้ยเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทตลอดทั้งปี ในขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ กำลังค่อยๆกินมูลค่าเงินของคุณไปทีละน้อย พูดง่ายๆคือเงินคุณกำลังมีค่าลดลงทุกวัน เพราะคุณปล่อยให้มันนอนนิ่งอยู่เฉยๆ ถึงเวลาแล้วที่ต้องให้เงินทำงานแทนเรา แทนที่เราจะทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว ทำไมต้องให้เงินทำงาน เพราะเวลาเป็นทรัพยากรที่จำกัด แต่เงินสามารถเติบโตได้ตลอดเวลาหากเรานำไปวางในที่ที่เหมาะสม เมื่อคุณเริ่มลงทุนเงินจะกลายเป็นเหมือนลูกน้องที่คอยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ป่วยไม่พักไม่ขอลาและจะยิ่งขยันขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณเข้าใจวิธีบริหารมันให้ดี เป้าหมายของการลงทุนจึงไม่ใช่การรวยเร็ว แต่คือการให้เงินสร้างรายได้ให้เราเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราไม่ต้องทำงานหนักเท่าเดิมอีกต่อไป หนึ่ง เริ่มจากเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างผลตอบแทนและความเสี่ยง ในการลงทุนไม่มีอะไรปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแลกกับผลตอบแทนที่มากขึ้น หลักง่ายๆคือ ยิ่งผลตอบแทนสูงยิ่งเสี่ยงสูง ยิ่งความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็ต่ำตาม ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการกระจายความเสี่ยง และเลือกลงทุนให้เหมาะกับเป้าหมายและระดับความกล้าเสี่ยงของเราเอง สอง เริ่มต้นง่ายที่สุด กองทุนรวม ถ้าคุณไม่มีเวลาศึกษาหุ้นไม่มีพื้นฐานการวิเคราะห์งบการเงิน กองทุนรวมคือทางเลือกที่เหมาะที่สุดสำหรับมือใหม่ เพราะมีผู้จัดการกองทุนคอยบริหารเงินให้แทนเรา เราแค่เลือกว่าต้องการผลตอบแทนแบบไหนเสี่ยงมากหรือน้อย กองทุนรวมมีหลายประเภทเช่น กองทุนตลาดเงินความเสี่ยงต่ำมากเหมาะกับเก็บเงินระยะสั้น กองทุนตราสารหนี้ผลตอบแทนดีกว่าฝากธนาคารแต่ยังคงปลอดภัย กองทุนหุ้นเหมาะกับการลงทุนระยะยาวเพื่อให้เงินเติบโตมากขึ้น กองทุนผสมผสมทั้งหุ้นและตราสารหนี้เหมาะกับคนที่อยากได้ทั้งความมั่นคงและการเติบโต แค่เริ่มจากกองทุนรวมเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท คุณก็เริ่มให้เงินทำงานแทนได้แล้วโดยไม่ต้องเก่งการเงินเลย สาม ลงทุนในหุ้นเมื่อพร้อมเรียนรู้มากขึ้น ถ้าคุณเริ่มเข้าใจระบบการลงทุนและอยากเห็นผลตอบแทนที่สูงขึ้น การลงทุนในหุ้นคืออีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ หุ้นคือการเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัท ถ้าบริษัททำกำไรดีราคาหุ้นก็จะเพิ่มขึ้น และคุณก็จะได้ผลตอบแทนจากการเติบโตนั้น สิ่งสำคัญคือต้องเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดี ไม่ใช่ซื้อเพราะกระแสแต่ซื้อเพราะเข้าใจธุรกิจจริงๆ ตัวอย่างการลงทุนแบบคนระยะยาวคือ ซื้อหุ้นของบริษัทที่ใช้สินค้าหรือบริการอยู่จริง เลือกหุ้นปันผลดีมีประวัติแจกปันผลต่อเนื่อง ลงทุนแบบถือลงทุนยาวมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น จำไว้ว่าการลงทุนในหุ้นไม่ต้องเก่งเทรด แค่เข้าใจธุรกิจและถือยาว ก็เพียงพอสำหรับการเติบโตในระยะยาว สี่ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ มีรายได้คล้ายค่าเช่าโดยไม่ต้องมีตึก สำหรับคนที่อยากมีรายได้ประจำจากทรัพย์สินคือทางเลือกที่ดีมาก มันคือการลงทุนในทรัพย์สินเช่นห้างโรงแรมหรืออาคารสำนักงาน เราจะได้ส่วนแบ่งรายได้จากค่าเช่าเป็นเงินปันผลทุกปี ข้อดีคือ ไม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ซื้อคอนโด มีสภาพคล่องสูงขายได้เหมือนหุ้น ได้ปันผลสม่ำเสมอ เรียกง่ายๆว่า ถือห้างแทนถือหุ้น เหมาะสำหรับคนที่อยากมีรายได้แบบอัตโนมัติ ห้า พันธบัตรตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับคนไม่ชอบเสี่ยง ถ้าคุณอยากเริ่มลงทุนแต่ยังกลัวความผันผวน ลองเริ่มจากพันธบัตรรัฐบาลหรือพันธบัตรเอกชนคุณภาพดี คุณจะได้รับดอกเบี้ยแน่นอนตามกำหนดและมีความเสี่ยงต่ำมาก แม้ผลตอบแทนไม่สูงมาก เฉลี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยเงินไว้ในบัญชีธนาคารเฉยๆ หก ลงทุนแบบอัตโนมัติลงทีละน้อยแต่ได้ผลใหญ่ในระยะยาว คือการลงทุนจำนวนเท่ากันทุกเดือน ไม่ว่าจะตลาดขึ้นหรือลง เช่นลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาทในกองทุนหุ้น บางเดือนราคาหุ้นแพง เราได้หน่วยน้อย บางเดือนราคาถูกเราได้หน่วยมาก เฉลี่ยกันไปเรื่อยๆกลายเป็นผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาว คือเครื่องมือสำคัญของคนที่อยากให้เงินงอกเงยโดยไม่ต้องเฝ้าตลาดทุกวัน เจ็ด กระจายความเสี่ยงเสมอ อย่าเอาเงินทั้งหมดไปไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นหรือสินทรัพย์ใดๆ ลองใช้หลักไข่หลายตะกร้า เช่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงในกองทุนตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงในกองทุนหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ลงในทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์เก็บไว้เป็นเงินสดหรือกองทุนฉุกเฉิน เมื่อกระจายแบบนี้ต่อให้บางส่วนขาดทุนก็ยังมีอีกส่วนที่ช่วยพยุงพอร์ตโดยรวม แปด เรียนรู้และติดตามผลอยู่เสมอ การลงทุนไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ ควรตรวจพอร์ตของตัวเองปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ดูว่าอะไรให้ผลดีอะไรควรปรับ และอย่าหยุดเรียนรู้เพราะโลกการเงินเปลี่ยนแปลงทุกวัน ยิ่งเข้าใจมากเท่าไรเงินของคุณก็จะทำงานเก่งขึ้นเท่านั้น